สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการบวกลบคูณเลขฐาน2ฐาน8และฐาน10โดยเริ่มจากโจทย์ 100110 ฐาน2บวกกับ56ฐาน8คูณกับ55ฐาน10เท่ากับฐาน10โดยทำฐาน2เป็นฐาน10ก่อนเท่ากับ1คูณ2ยกกำลัง5บวกกับ1คูณ2ยกกำลัง2บวกกับ1คูณ2ยกกำลัง1เท่ากับ32บวก4บวก2เท่ากับ38ฐาน10และทำฐาน8ให้เป็นฐาน10โดยการทำฐาน8เป็นฐาน2ก่อนแล้วค่อยทำเป็นฐาน10ได้เท่ากับ101110ฐาน2และแยกเป็น3บิตได้เท่ากับ46ฐาน10จากนั้นนำ55คูณกับ46 6คูณ55ได้เท่ากับ330และ40คูณ55ได้เท่ากับ2,200และจากนั้นนำมารวมกันได้เท่ากับ2,530ฐาน10และนำมาบวกกับ38ได้เท่ากับ2,568ฐาน10ขอบคุณครับ